การทหารของทางฝั่งของรัสเซียสิ่งเหลนี้ตอนนี้แหละความร่วมมือทั้งหมด3ประเทศจากความขัดแยงนะ้งที่กําลังเกิดขึ้นระหว่างจีนสหรัฐอเมริกาและก็รสเซียแต่สิ่งที่ไทยทําได้ตอนนี้เป็นหลักการบริหารของสยามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เป็นต้นมาโดยมีหลักที่สําคัญนะเรียกว่า Balance of power ใครซ้อมลบเราซ้อมด้วยใครจะรบกันเราไม่ลบด้วย นะเป็นหลักการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดสวัสดีครับมาพบกับผมเท้ศักดิ์จยมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าวว6หกนิวส์นะครับวันนี้ก็มายังคงอยู่ในรถบ้านนะฮะวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจนะครับก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะการต่างประเทศวันนี้ก็มีหลายประเด็นที่ถูกจับตามองโดยเฉพาะความขัดแย้งของหมหาหน้าที่แน่นอนเกี่ยวข้องกับประเทศไทยตอนนี้ปรากฏว่าราคาน้ํามันก็ต่าลงฮะคนไทยก็ต้องเหเพราะราคาน้ํามันในประเทศต่างลดลงฮะประมาณ30สตางนะครับต่อลิตรราคาน้ํามันก็ร่วงลงสับอเมริกา เหลือแค่67ดอลลาร์ตบาเรนนะครับพุ่นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำก็ลงนะครับจับตาข้อมูลเรื่องของอัตร,รางเงินเฟอ้อราคาน้ำมันขยับลง3ดอลลาร์สหรัฐนะครับตามกลางการคาดหมายอุปทานสูงเกินคาดนะครับในปลายปีจนถึงปีหน้าและจับตาอัตรางเงินเฟอ้อและการประชุมเฟดในสัปดาห์นี้นะครับปัจจัยหลังดันวอล์สตรีทปิดบวกท่ามกลางแรงหนุน หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ต้องคำปรับรถเป็นวันที่2นะติดต่อกันนะครับในขณะที่สงครามยูเครนก็ปรากฏว่าพบยูเครนสูญเสียยานเกราะไปถึง16คันนะครับแลกกับการทวงคืน4หมู่บ้านแล้วนะฮะจากฝั่งโองรรสเซียยูเครนต้องเสียยานเกราะที่สหรัฐอเมริกาจัดหาให้16คันแต่ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาตามรายงานของสำนักข่าว c n n ออ้างอิงการวิเคราะห์นะครับข่าวกรองที่ได้รับ แหล่งข่าวเปิดเผยทั่วไปนะครับแต่ขณะเดียวกันกองทัพของยูเครนแถลงว่าสามารถทวงคืนหมู่บ้าน4แห่งจากรัสเซียในปฏิบัติการโจมตีตอบโต้นะฮะในแคว้นโดเนสได้สำเร็จในขณะนี้มีการผู้หนุนหลังสหรัฐอเมริกาหวังยูเครนทำสำเร็จโจมตีตอบโต้บีบป,ปูตินยอมเจรจา,าเรื่องของการรุกราน เอนรีเคมบริงครัรตุีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาส่งเสียงแสดงความหวังความสำเร็จในปะฏิการโจมตีตอบโต้ยูเครนและบีบให้ประธานาธิบดีโวโรโรเมียวาลาดิเมียปูตินนะครับของรัสเซียเข้าสู่การยุติการเจรจาและการลุกรนันระหว่างการถแถลงข่าวที่อิตาลีนะครับทางเคมบริงบอกว่าสหรัฐอเมริกามั่นใจว่าพวกเขาจะเดินหน้านะครับจนประสบความสาเร็จ หลังจากที่ประธานาธิบดีวาลาดาเมียปูตินนะครับและเซอร์สกี้ผู้นำของอยูเครนนะครับบ่งชี้อยู่ระหว่างการดำเนินการประการโจมตีตอบโต้รัสเซียที่เฝ้ารอกันมานานนะเขาก็วิเคราะห์แบบนั้นในขณะที่เจ้าที่เมืองเนเธอร์แลนด์สั่งห้ามมีเพศสัมพันธ์กันบนชายหาดปรากฏว่ากราดเกลื่อนจนทนไม่ไหวนะครับ เมืองริมชายฝั่งทาง,าทางภาคใต้ของเนเธอร์แลนด์เปิดแคมปิง้งนะแคมเปญสำคัญมีเจตนาหยุดนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนชายหาดต่างๆจากการมีเพศสัมพันธ์ในที่สาธารณะหลังจากที่ชาวท้องถิ่นส่งเสียงคร่ำครวญกันอย่างไม่ขาดสาย โครงการพระอาทิตย์สีส้มมีขึ้นหลังจากที่บรรดาชาวบ้านส่งเสียงร้องเรียนไปยังเจ้าที่สภาเมืองเกี่ยวกับพฤติกรรมของบรรดานักท่องเที่ยวที่เปอยเปล่าล่อนจ้อนกระตุ้นให้เทศบาลติดป้ายเตือนบรรดาผู้เยือนมาหื้นว่าการมีเพศสัมพันธ์ในที่สาธารณะนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับปรากฏว่าบรรดาผู้ร้องเรียนระบุว่ามีบางกลุ่มใช้ใชายหาดเป็นสถานที่นัดพบสําหรับจ,จัดกิจกรรม นะครับที่ผิดกฎหมายในที่สาธารณะและชาวบ้านหวังว่าบรรดาผู้มาเยือนในหาดในอนาคตจะไม่แสดงพฤติกรรมเรดเอ็กเช่นนี้อีกนะเป็นเรื่องแปลกๆในต่างประเทศในขณะที่ลือสหรัฐอเมริกาวางแผนอพยพนะฮะพลเรือนของไต้หวันรับมือสงครามจากจีนทมกวาม,ค,ามความตึงเครียดนะฮะกับจีนสหรัฐอเมริกามีแผนอ,อยพยพพลเรือนออกจากไต้หวันหากความขัดแยง้งปะทุ ขึ้นบนเกาะแห่งนี้ท่ามกลางความกางังวลว่ามันอาจทำให้อเมริกันชนนะติดค้างหลายหมื่นคนตามรายงานของ The m e s s a g e นะครับเว็บไซต์ขออภัยฮะ The Messenger เว็บไซต์ข่าวสัญชาติอเมริกันนะครับในรณีที่สหรัฐอเมริกาก็เตรียมเข้าเป็นสมาชิกของยูเนสโกนะครับวันถูกจีนสยายอิทธิพลแทนที่ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติเผยสหรัฐมีการมีแผนที่จะกลับเข้าร่วมเป็นสมาชิกอีกครั้งหลังจากที่ถอนตัวออกไปเมื่อ5ปีก่อนในสมัยอดีตประธานาธิบดีเดนัลด์ทรัมป์นะครับในขณะที่ไต้หวันอัปเดตคู่มือป้องกันพลเรือนนะครับเพิ่มวิธีสังเกตทหารของจีน กองทัพไต้หวันเผยแพร่คู่มือป้องกันพลเรือนฉบับปรับปรุงนะครับโดยเป็นครั้งแรกที่มีการสอนให้ประชาชนรู้จักสังเกตความแตกต่างระหว่างทหารจีนกับไต้หวันโดยดูจากเครื่องแบบชุดพรางและเครื่องหมายต่างๆปีที่แล้วไต้หวันเตรียมคู่มือป้องกันพลเรือนท่ามกลางความสัมพันธ์กับจีนที่ทวีความตรึงเครียดนะครับและสงกราม ร,รัสเซียยูเครนโดยได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือค้นหาสถานที่หลบระเบิดใกล้ที่สุดรวมถึงแหล่งน้ําดื่มและอาหารนอกจากนี้ยังมีคําแนะนําในการเตรียมชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยกระทรวงกลาโหมไต้หวันระบุว่าพวกเขาได้รับฟีดแบ็กจากประชาช,ชนจำนวนมากซึ่งเสนอให้มีการปรับปรุงคู่มือให้สอดคล้อง กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามจริงโดยเรียนรู้จากประสบการณ์ของชาวยูเครนหนึ่งในชุดข้อมูลที่เพิ่งเข้ามาคือวิธีการสังเกตความแตกต่างระหว่างทหารไต้หวันนะกับศัตรูที่สวมเครื่องแบบของทหารจีนนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะก็ปรากฏว่าบริษัทสิงคโปร์นะครับให้บริการตู้คีบทุเรียนนะครับคนแหรเล่นจำนวนมาก สิงคโปร์นะฮะซึ่งบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะได้ใช้ชื่อว่า Play United นะครับไอเดียสุดแหวกนำทุเรียนเข้าไปไว้ในตู้คีบตุ๊ก,กตาปรากฏว่ามีคนแห่เล่นจำนวนมากและถึงขั้นเอาทุเรียนไปในตู้แทบไม่ทันนะครับรายงานของหนังสือพิมพ์ s a i t i t Time ระบ,บุว่าตู้คีบเหล่านี้ได้รับการรับรองผู้ที่ชื่นชอบทุเรียนและนิยมความตื่นเต้นนะครับใน ตลาดแห่งหนึ่งในเขตเตาปายโยนะห้างสพินค้า2แห่งโดยได้ให้เหรียญมูลค่า1ดอลลาร์สิงคโปร์ราว25บาทนะครับต่อความพยายาม1ครั้งซึ่งหากว่าประสบความสำเร็จการได้มาซึ่งทุเรียนมูลค่า25บาทนทก็ถือว่าถูกมากนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาชี้เกาหลีเหนือนะครับอาจจะส่งอาวุธให้กับรสัสเซียเพิ่ม หลังผู้นำคิมจองอึนประกาศจับมือกับวลา,าดาิเมียร์ปูตินสหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลว่าเกาหลีเหนืออาจจะมีแผนส่งอาวุธให้กับรัสเซียนำไปใช้สงครามยูเครนเพิ่มขึ้นหลังจากที่ผู้นำของคิมจองอึนออกมาประกาศยกระดับความร่วมมือทางยุทธศาสตร์กับทางมอสโกสำนกข่าว KCNA ของเกาหลีเหนือรายงานว่าคิมได้ส่งสารอวพร์วันชาติของรัสเซีย ให้กับประธานาธิบดีวาลาดามี์ปูตินพร้อมเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายนะครับกระชับความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ให้มากขึ้นพร้อมทั้งให้คำมั่นว่าจะจับมือกับประธานาธิบดีของรัสเซียอย่างหนาแน่นเพิ่มเติมความปรารถนาของประชาชนทั้งสองประเทศที่มีเป้าหมายในการสร้างชาติที่ยิ่งใหญ่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริการะบุว่าเกาหลีเหนือจะยืนกรานปฏิเสธไม่เคยขายอาวุธให้กับรัสเซียใช้ในการทำสงครามในยูเครน แต่สหรัฐเมริกายืนยันว่าเพียงอย่างได้มีการส่งเครื่องไม้เครื่องมือเช่นจรวดขีปนาวุธให้แก่กลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ที่สรับสรุนเครมดินนะฮะในเดือนพฤษภาพฤศจิกายน2522ที่ผ่านมาในขณะที่ฟิลิปปินส์ก็มีการอบพยพประชาชน1.4ล้านคนฮะปรากฏว่าเกิดภูเขาไฟมายองปะทุหวันผู้คนต้องทิ้งบ้าน เป็นเดือนๆเ,เลยทีเดียวฟิลิปปินสั่งอพยพประชาชนไม่ต่ำกว่า1,4 0 0 0คนหลังจากภูเขาไฟหลังจากที่ภูเขาไฟมายอนทางภาคทางตอนกลางของประเทศเกิดการประทุพ่นลาวาและกลุ่มควันเท่าฐานขึ้นสู่ท้องฟ้าขณะที่เจ้าที่เตือนว่าผู้ประสบภัยเหล่านี้อาจต้องทิ้งบ้านกันเป็นเดือนๆเ,เลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่อดีตผู้บริหารซัมซุงโดนฟ้องนะครับฐานขโมยข้อมูลภายในช่วยปักกิ่งตั้งโรงงานผลิตซิลิคอนดักเตอร์ในซีอาน,นะครับแบบลอกมาทั้งหลังนะจากพิมพ์เขียวให้เหมือนเปะ๊ะสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานผู้บริหารของซัมซุงถูกอายการเกาหลีใต้ สั่งฟ้องคดีฐา,านแอบขโมยความลับของบริษัทเพื่อช่วยเหลือคู่แข่งในจีนตั้งโรงงานไมโครชิปที่ลอกเรียนแบบให้เหมือนร0อเเซเพื่อตั้งขึ้นใหม่ในเมืองซีอานของจีนส่งผลทำให้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ตกอยู่ในความเสี่ยงนะครับนี่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ในเชิงงานวิกห์ที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นการจับมือกันระหว่างเกาหลีใต้นะครับขออภัยฮะเกาทางเกาหลีเหนือนะครับกับทางรัเสเซียการจับมือกันอย่างเป็นทางการครั้งนี้สหรัฐอเมริกาก็มีการกล่าวหาว่าทางเกาหลีเหนือจะมีการส่งอาวุธให้กับทางรัเสเซียเพิ่มเติม นะครับแล้วก็กล่าวหาว่าที่ผ่านมาเนเะกาหลีเหนือได้มีการส่งอาวุธให้กับกลุ่มวากเนอร์ซึ่งเป็นแนวหน้าของทางฝั่งรัสเซียเพื่อเข้าทําการโจมตียูเครนนะครับซึ่งทางเกาหลีเหนือก็ปฏิเสธแต่ก็ยืนยันจากระชับความร่วมมือนะครับระวังเกาหลีเหนือกับทางรัสเซียเพิ่มมากขึ้นในขณะที่ฝั่งของเอเชียนะครับไต้หวันก็มีการเตรียม คู่มือต่างๆเพื่อดูสาณ์ของทหารจีนและก็ทหารของทางฝั่งของไต้หวันว่ามีสาร์เครื่องแบบอย่างไรนะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้มีการยุที่จะให้เกิดสงครามระหว่างจีนกับไต้หวันในขณะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ได้ขายอาวุธให้กับไต้หวันเพิ่มเติมนะครับสถานการณ์โดยรวมทั้งเอเชียและดังฝั่งยุโรปกําลังมุ่งเข้าสู่สงคราม แต่จนถึงกระดันี้นะครับส่งผลทำให้ประเทศต่างๆนั้นแห่ซื้ออาวุธกันมากทีเดียวคำถามคือตอนนี้มาจุดจุดนี้ประเทศไทยจะเอาอย่างไงสิ่งที่ประเทศไทยทำไปแล้วนะและผมเรียนย้ำอีกครั้งนะครับตอนนี้ปรากฏว่าจีนก็ยืนยันจะกระชับความร่วมมือระหว่างไทย กับจีนให้เพิ่มมากขึ้นทางด้านการทหารไทยก็ย,ยืนยันยินดีหลังจากที่ผู้บัญชาการทหารบกนั้นเดินทางไปพบกับนะครับผู้นําของทางฝั่งจีนนะครับก่อนหน้านั้นนะทหารกองทัพบ,บกผู้บัญชาการทหารกองทัพบ,บกของไทยเนี่ยก็ได้เดินทางไปพบกับผู้บริหารนะฮะของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะเข้าแทรกแซงกิจการภายในโดยใช้องค์กรที่เรียกว่า NGO หรือองค์กรเอกชนแต่สหรัฐอเมริกาบอกว่าการเมืองไทยมันซับซ้อนนะความซับซ้อนของการเมืองไทยเนี่ยนะทำให้สหรัฐอเมริกาก็ยืนยันจะสนสนับสนุนรัฐบาลที่มีเสถียรภาพในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ตอนนี้นะทางสภาล่างสภาบนกลายเป็นของทรัมป์ ไปเรียบร้อยแล้วทํ <c oughs> าให้รัฐบาลของโจไบเดนอยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากแต่ฝ่ายความมั่นคงนะครับของสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับว่าไทยกับสหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์ด้านการทหารมาหลายทศวรรษอันนี้น่าคิดนะครับนั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกาย,ยังคงสนับสนุนทหารไทยอยู่แต่ตอนนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือความสัมพันธ์นและความร่วมมือ ประเทศไทยจะทําการร่วมมือทําการซ้อมรบกับทางฝั่งจีนมี2โครงการนะครับในขณะที่ก่อนหน้านี้เราก็ทําการซ้อมรบประจําปีร่วมกับทหารของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาคราวนี้ผู้มีชการทหารบอของไทยก็จะเดินทางไปพบกับฝั่งของรัเสเซียบ้างกระชับความร่วมมือนะฮะทางการทหารของทางฝั่งของรัเสเซีย สิ่ง,งนี้ตอนนี้แหละนะความร่วมมือทั้งหมด3ประเทศจากความขัดแยง้งนะที่กําลังเกิดข,ขึ้นระหว่างจีนสหรัฐอเมริกาและกรัสเซียแต่สิ่งที่ไทยทําได้ตอนนีนะ้เป็นหลักการบริหารของสยามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เป็นต้นมานะโดยมีหลักที่สําคัญนะเรียกว่า balance of power ใครซ้อมลบเราซ้อมด้วยนะใครจะรบกันเราไม่ลบด้วยนะเป็นหลักการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดและจะทําให้ประเทศ ผ่านพ้นอุปสรรคในเกมนี้ไปได้อย่างแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเร้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ

จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดูบ้านเมืองเราเราต้องรักษาอย่าททาลายเชิญมาเราสู้เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชถเราสู้ไม่ถอยจนก้าเดียว ัรพบรรุษของไทยแต่โบราณปกป้องต้องเมืองคุ้มเยาเสียเลือดเสียเนือ้อไม่ใช่เบา